ว่าของใดเขาเจ้าซากันตึ้มๆอยู่ ฮะ ท่านได้อยู่ว่าสิมาหาเลขกันแล้วเนี่ย
เนี่ยอาจารย์เพิ่นน่ะนั่นเนาะ เขาส่งเพิ่น
โอ้เพิ่นเข้าทรง
เออ
เพิ่นเข้าทรงหรือเพิ่นมาเทียมเอาเลย
อันมาผู้เหลือมนั่นบอกให้เรามาไต่ธูปแล้วได้ห้องให้เขามาเลยเด้
โอ้ อยู่ศาลนั่นบ่
เอออยู่ศาล
อ๋อ
บัดเราเอาฝ่ายผูกแขนมาให้หมู่เราเลยว่าอย่าลืม808ได้อล่ะเราว่าจังซี่เด้
เอา808
เออ ผมก็ได้มาเขียนไว้อยู่นี่808เลขธูปมันเลขธูปเที่ยงน่ะ จังอัน859กับ90เท่านั้น
น่ะ ก็วนเวียนอยู่ติ
ก็วนเวียนอยู่นี่
ย้อนสนใจ808แล้วท่าน
ข้อยก็ว่าจังซั่นล่ะเพราะว่าก็มักศูนย์อยู่แล้วเนาะกับ90เท่านี้
พ่อใหญ่ศาลเราก็บ่เคยอันนั้นจักเที่ยเนาะ
เออ คันบัดที่นี่อันซุ่มมันแม่สมองนั่นได้ว่า ตอนเขาเจ้าเย็บอยู่นั่นแม่สมองว่ามื้อวานนี่เนาะ ว่าจังซี่ มื้อวานแห่งสามคนผู้ตัวว่าซั่นซุ่มแม่ยิ่งว่าซั่นห้องไห้กันอยู่นี่ว่าซั่นแม่สมองว่า
อยู่ศาลนั่นบ่
เอออยู่ศาลน่ะเขาเจ้าแต่งขันบักเหวงจังอีหยังข่อยไปใส่บาตรมื้อวานนี่
เห็นอยู่เห็นยายขี่รถตัดๆ
เออนั่นล่ะ
ขี่รถ
ขี่รถไฟฟ้า เขาเช่าขี่มอเตอร์ไซค์ ก็ได้ซื้ออันนี้มาไว้ ก็ได้ไป
เห็นแต่ขี่ตัดๆไปอ๋อคือคักแท้เนาะถือเลขบ่ได้ขี่รถงามแท้ซั่นเด้
เจ้าได้ตัวใดบัดนี้ว่ามา
บ่ทันได้ได้อยู่ยังว่ามาถามยายนี่แหล้ว
จังว่าสิหาตัวใดจักสิหาหยังดีอันนี้เอา
บ่ได้เลขสารว่าสิถามอยู่ ว่าสิถามคนอยู่ <laughs> เลขสารนี่มันตัวใดเพราะว่าคนได้ดูเด้
แม่นคนได้ดู
เลขสารนี่คนได้ทุกงวดนี่แต่ว่าบ่ได้ถามเขาเจ้า กันเขาเจ้าอันผู้ใดไปบ่ายยามมันพระจังซี่นะ เขาเจ้าสิลอยไปนะ
เขาเจ้าสิลอยไปขอเนาะ
แม่นเขาเจ้าสิลอยไปขอเอาแต่เฮาก็บ่ฮู้จักเด้แต่เฮาก็อยู่ไกลกว่าเขาเจ้า
ยังอยู่ไกลต้องให้จังผู้ใหญ่พ่อใหญ่ซ่านจังซั่นน่ะผู้เขาเจ้าอุปถากอยู่หั่นล่ะ
ผู้เขาเจ้าเฮ็ดน้ำ
ผู้เขาเจ้าเฮ็ดนำ
นะ แต่เฮามันอยู่ไกลคันบ่เปลี่ยนการเป็นงานดี
แม่นคันบ่เป็นการเป็นงานก็บ่ไป
อืม
อันนี้คันบ่ว่าหลานพ่อนทอดบ่ไปซ้ำ
บ่
เออมันโรงเรียนอยู่โรงเรียนสามไส้เขาได้ให้มาร่ำถวายเนาะ
เออ
ได้ไป
พอดี
พอดีได้แล้วได้เท่านี้ละนี่
ได้แล้ว
มันน้องยอดท่านนี่ยินข่าวมาอยู่นางเพ่นท่านนี่มาไหม
มีคนถามอยู่ว่า บ้านเลขบ้านพรเจริญน่ะฮู้จักบ้านพรเจริญบ่ว่าซั่นอยู่สามชัยว่าซั่นฮู้จักนั่นน่ะ
เออ
เลขบ้านพรเจริญนี่เข้ามาแล้วดิสามงวดแล้วดิว่าซั่น
พระเจ้าก็เอื้อนมองนี้แล้วพรเจริญมันข้อน้อยแล้ว
กับบ้านค้อนี่ละ
นั่นแล้ว
บ้านพรเจริญ ก็เลยว่าซื้อว่าจังไหนผู้ปล่อยเลขกัน
เออ
ถามเขาเจ้าก็บ่ฮู้จักชื่อว่าซั่น
บ่รู้จักซื้อ
ลองถามหาแนวว่าซั่นโอ้ยผู้ใดก็ งั้นไหนสิบ่ <laughs> ถามเรื่องเลขสิถาม
ลองถามหาแน่บัดนี้
เออคันบอกชื่อมาสิไปถามหาให้ซั่นเนาะ
แม่น
แต่ว่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าถือมัดบ้านว่าซั่น
นี่ล่ะ
อยากรู้จักชื่อน่ะนะชื่อผู้บอกเลขกันนะ เพิ่นว่าบ่รู้จัก บ้านพรเจริญว่าเพียงสิบ่รู้จักบ้านพรเจริญหั่น
โอ้บ้านพรเจริญก็มองข่อยเอามานี่แหละ
อ่า บ่
ท่านได้บอกอยู่งวดนี้
งวดใด
งวดนี้ท่านได้บอกอยู่
โอ้งวดนี้ท่านได้บอกกันบ่ของบ้านพรเจริญน่ะ
บ่ บ้านพรเจริญนั่นล่ะ
ย้ายถือจากน้ำเขาเจ้าจากงวดแล้ว
อัน ถือตั้งแต่หาก้อนนี่บัดนี้แต่พัดออกพรรษามานี่ว่าท่านได้เข้าอยู่นี่ได้ว่าสิให้บ่ ว่าสิให้งวดบางหันบ่เข้าเด้
อ๋องวดหันบ่เข้า
เออ ที่แรกว่าสิขอว่าซั่นมันบ่แม่นคนพรเจริญนี่ มันเป็นหลานพรเจริญแต่ว่าอยู่ขอนแก่นหม่องข่อยว่าพุ่นน่ะ
โอ้ เขาเจ้าเอาเลขมาปล่อยบ้านนี้
คู่หยัดคู่หยัดเออเอามาปล่อยบ้านนี่ซื่อๆ
บ้านนี้บ้านนี้เลยกระจายกัน โอ
พวก้มาแม่ก็ไปเอาน้ำอีนี่ล่ะ
อ๋อ โอ้ที่ย้ายออกมาให้เบิ่งแถวนั้นบ่
คันมาแล้วเอ ออันข่อยเอามานั่น้
โอ นี่บ่เลขบ้านพรเจริญ
ก็หลานซุ่มนี่มาจากขอนแก่นเออจังว่าได้ว่ามันได้ว่าอยู่บ้านคอเขาเจ้าบ่ขายมันว่าอัน
อืม อืม
อีนี่ คันมีหม้องใดซื้อได้ก็ซื้อรถยายยศมันได้ว่านั่น
อืม
งวดนี้บ่ท่านได้มาท่านได้บอกเพิ่นข่อยสิเอาผ้าไปส่งอยู่นี่ข่อยแล้วกันข่อยเอาผ้าไปส่งกัน
โอ้ งวดนี้ท่านเนี่ยมาเด้อพี่น้องเด้อเลขบ้านพรเจริญพี่น้องอยากตามอยากถามมันนะ เดี๋ยวให้คุณยายเพิ่นไปเอามาให้
ข่อยเย็บผ้าแล้วกันข่อยสิไปเอาดอก
คุณยายได้มาก่อนจะค่อยมาเบิ่งนำกัน
<laughs> บ่ทันได้จังว่าหังมานี่จังว่าเมี่ยงจะได้เอามาแต่วันสามไส้จังมาบอกกันอยู่นี่เมื่อวาน
มาก็ยังว่ามาถามกันอยู่นี่ละ
อันผู้ว่า 808 นี่จังมาคุยกันอยู่นี่
แปด เพิ่นบอกสามตัวเลยบ่
เลยบอกเพิ่นว่า บอกสามตัว808ห่วย
ยายสี
ศูนย์อยู่กลาง
808
ยายสีบอกว่าเพิ่นอยากฝันคิวอยู่บางหัน
ข่อยก็มักอยู่ล่ะเว้ย
แล้ว808นี่ ถือหมดอำเภอสามชัย
แม่น ถึงมัดซุ่มไปจังหัน
ซุมบ่ไปก็ถือ
ซุ่มบ่ไปก็ถือก็มาบอกกันฟังแม่น
เพราะว่าได้ยินแล้วเนี่ย ได้ยินแล้วเนี่ย <laughs> ถึงว่าดอกเพื่อก็ยังว่ากันออกตัวนี้ เพราะว่าคนก็สิเว้าต่อกันไปเรื่อยๆ
ผู้ใดก็เขียนไว้งอมแงมงอมแงมงอมแงมอยู่
ดังค่ะคนนี้ตัวบ่เลย
จังว่านี่แหละ ซุ่มเขาอันซุ่มมัน อิหยังก็อีกระเทยเฮ็ดอัน อยู่งาน อำเภอน่ะ
ถามเบิ่งเลขคุณยายทองสุขก่อน
แม่งว่าอันเดียว
เลขคุณยายทองสุขเขาทุกงวดทุกงวด
อ้าว ว่า
เห็นแต่ว่าซื้อ
บ่ซื้อของเจ้าของไปแล้วน้ำของผู้อื่นเอาเดี๋ยวเอาเลขให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะครับ
เออ แม่น แม่แต่ให้มีโคตรมาโทรมา
นี่นะครับเด้อเลขคุณยายหยดนะครับหรือว่าแม่จ้ำ เพิ่นได้มานะครับเลขศาลนะครับ เลขศาลนี่คือศาลหลักเมือง นะครับมันก็มีเหตุการณ์คล้ายๆกับว่า ศาลเพิ่นนั่นไอ้เจ้าปู่เพิ่นนะครับ อาจสิมาเทียมก็ได้อาจสิมาเทียมคนที่ไปจุดธูปนะครับ เพิ่นก็ฮ้องบอกบ่ยาย
ห้องให้ขึ้นพุ่นเนาะ
ฮ้อง ให้ขึ้นว่า
เพิ่นให้เศร้าเพิ่นก็ว่าด้วย
808ติ เพราะแต่ว่าให้เสาก็บอกว่า 808คนบ่เฮบ่ฮะ
เพิ่นให้เศร้าเพิ่นก็ว่า808โลด ไว้กับเขียนไปเขียนมันนั่นเดียว เทิงโป่งล่างเล็กน้อยดิ
โอ้อัน
ดังขึ้นน่ะ
มีเสียงดังพร้อมมีเสียงดนตรีดังเด็กน้อยก็ล้ำอยู่หั่น
เสียงดังพร้อม เล็กน้อยก็ดำจังหั่น
เราก็เว้าขึ้น
แล้วก็เว้าขึ้นเลย
โอ
คนสิหาซื้อหลายเลย
้
บัดที่นี่ซุ่มเจ้าหน้าที่อยู่หั่นเต็มแล้วนี่เจ้าแม่กันว่าอันเขาเจ้าก็
คนสิหาซื้อเบิดแล้ว
ครับ
ว่าอยู่
เลขศาลนี่สิออกทุกงวดไว้ออกทุกเทื่อออกทุกปี
เลขจัง เลขจังติดศูนย์
นะครับออกทุกปีเด้นะ
เขาก็ได้ว่าจังซี่
อยู่ศาลหลักเมืองอำเภอสามชัยนะครับเขาเจ้าบวงสรวงเมื่อวานนี่
มันเขาก็ว่ามีศูนย์บางหันเขาก็วางสิแหมซุ่มเขาเห็นงานอยู่สามไส้ก็ได้
นะครับ เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อแต่ว่าแอดมินก็เป็นคนสามชัย
คือเสียติดหมด เขาเว้า
และก็เชื่อว่าออกทุกเทื่อที่เพิ่นบวงสรวงนะครับ
คนยังมาแลมาอีกล่ะ
เรียกก็ขึ้นยากอยู่ว่ามันขึ้นเล่าละตัว
บวงสรวง ปีใดก็ออกปีนั่นนะครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้
ตากไว้ว่าหันซุ่มอยู่ใต้ต่างเปียกอยู่
ถ้าไปเปรียบเทียบเบิ่งนะครับเด้อกับเจ้าอื่นสำนักอื่นหรือว่า
บ่อยากซุ่มอยู่นะเพิ่นเอาขึ้นเบิดเลย
บ่คัดตั้งติ
ตัวเลขโชคลาภมาจากทางอื่น
พึ่งไปนะเราน่ะ เป็นหยังของหยังบอกหรือยัง
อันนี้ผู้ดูแลศาลนะครับผู้เป็น หัวเรี่ยวหัวแรงหัวเรือใหญ่ในการจัดงานศาล เพิ่นบอกเป็นตัวออกมาเลยนะครับ808นะครับ
ถ้าโดนเอาเพิ่นก็เอา
หาลอตเตอรี่เอาไว้
แม่น
8008หาลอตเตอรี่ไปเลย
หาลอตเตอรี่ไว้
ถ้าเทียบเป็นเลขราง เป็นเลขรางบัดนี้ที่นี่
ลอตเตอรี่ก็คิดว่ายันบ่ยังอยู่ดอกเนาะ นอกจากสั่งซื้อแล้วมีนางเพ่นนั่นซื้อในเอฟเขาแหม
อันจังสีว่าแม่
เออ
เนี่ยเลข3ตัวแบบนี้ล่ะคนก็ว่าแต่มัน บ่ออกรางวัลที่หนึ่งดอกมันบ่มีดอก เห็นบ่157อ่ะ ไอ้ ลูกเคยย้ายป่าเพิ่นหั่น
อ่า
ถือ20ใบ เลข3ตัวเลยนะ
แม่
157ซื้อไว้20ใบถืออัญะเลย
แม่
ได้เงิน 80,000
มันน่ะ สามตัวมันใบละ4,000แม่นบ่ล่ะโอ้ยมันก็ดีปานหยังคันถือจังซั่นมันก็ยังไคอยู่นี่เดี๋ยวนี้
บ่หาแต่รางวัลที่หนึ่ง
แม่นบ่หาแต่รางวัลที่หนึ่งดอก
คนละไปเก่งแต่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยบ่อยาก
อืม
เยี่ยมก็เอา
ซื้อ
อืม
บ่อยากซื้อมันไปออก3ตัวหน้า3ตัวหลัง
เออ
มันออก3ตัวหลังแล้วมันหัน
มันก็ได้ซื้อมันคือซื้อได้หลายใบคักแท้
แกกวนหาซื้อไว้หมดเลยแล้วแกขายลอตเตอรี่พร้อมแม่นบ่ล่ะ
ใจคักเนาะ เออ
ของหมู่นี้เราก็เอาว่าถ้าเป็น9157เราเอาหมดเลย
อืม
57ซื้อบ่เอา ต้อง157พร้อม
น่ะ โอ้ เขาซื้อเป็นนั่นจังซั่นจ้ะ
ถือก็ถือหลายนะแบบนั้นคันบ่ถือก็บ่ถือเลย
แม่น ถือก็ถือหลาย
งวดนี้ก็สิถือหลายแล้ว808สิหาไว้จักใบอยู่ดอก ไว้ <laughs> เอาพอได้ไปเสี่ยงแหม
ว่าหาเอาไปเสี่ยงไว้ไหม
เอาไปเสี่ยงแต่ว่าพี่น้องอยู่ทางช่องของเฮาที่รับชมอยู่ก็ ลองเสี่ยงเบิ่งนะครับเด้อ808นะครับเอาเบิ่งกันว่าสิว่าแพงไปให้หยังเว้าแตะปากว่าสิว่า
สิว่าเว้าแต่ปากไว้ไหม
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำนะครับ คุณยายเพิ่นได้มาฝากแล้วแต่ว่ารอตามเด้อเลขบ้านพรเจริญ สิตามคุณยายอยู่นะครับ จังมาตามอีกเที่ยนึงบ้านพรเจริญนี่เลขเพิ่นเด็ดคือกัน
จังมาอีกเทื่อนึง
แต่ว่าก็บ่รู้จักต้นสายปลายเหตุบ่รู้จักอัน ผู้ให้เอามาเอาน้ำยายนี่ล่ะ คันผู้ใดอยากเบิ่งพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ โชคๆมันๆครับ